กับ คุณหมอก็ได้ค่ะ
อ่ะคุณกลัฟก่อนดีกว่า
อ๋อสำหรับโครงการนี้ครับผมชื่อว่าโครงการ Little Miracle นะครับผมเอ่อปาฏิหาริย์แห่งชีวิตช่วยน้องพิชิตมะเร็งนะครับก็วันนี้มาร่วมทำบุญกันนะครับผมช่วยน้องๆที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมาเติมเต็มความฝันให้น้องกันครับ
ในฐานะที่เราเป็นสะพานบุญในการส่งต่อโครงการส่งต่อเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ โอ้ดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าจริงๆผมเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมาแล้วก่อนหน้านี้ครับผมครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมีโอกาสได้กลับมาช่วยน้องๆให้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 น้องเติมเต็มความฝันให้น้องเป็นจริงครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบคือก่อนที่จะมีความฝัน เติมเต็มความฝันให้น้องได้ให้ความความฝันน้องเป็นจริงได้เนี่ยต้องเริ่มมาจากสุขภาพที่ดีของน้องๆก่อน
ในการส่งต่อนี่คือช่วยเหลือ น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอะไรบ้าง คุณหมอก็ได้
ครับ จริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าการรักษาโรคมะเร็งในเด็กนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะครับการให้ยาเคมีแต่อย่างไรก็ตามนะครับศูนย์อันนี้ที่จัดตั้งนะครับก็เป็นศูนย์การปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับที่จะสามารถจะรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งเลือดและโรคเลือดในหลายๆอย่างและอีกอย่างครับจะเป็นพื้นฐานในการรักษาโรคหลายอย่างที่ จะซับซ้อนในอนาคตนะครับสามารถจะใช้ในการรักษารวมทั้งเรื่องของการใช้รักษา cell therapy หรือ gene therapy ในอนาคต ในหลายๆโรคที่จะเกิดขึ้นครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีสิ่งที่ต้องการให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนต้องการอะไรบ้าง
ครับ การระดมทุนนี้ต้องขอบคุณคุณกลัฟแล้วก็ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับที่รวมทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเพราะว่าการระดมทุนเหล่านี้นะครับจะช่วยในการที่จะสร้างศูนย์ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับแล้วก็จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จำเป็นในการที่จะ ดำเนินงานในส่วนตรงนี้นะครับรวมทั้งอาจจะเป็นกองทุนสำหรับที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ทางด้านเรื่องโรคมะเร็งเหล่านี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันมะเร็งในเด็กนี่คือมีปริมาณผู้ป่วยเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวเชิญ
จริงๆผู้ป่วยมะเร็งเด็กเนี่ยค่ะอัตราการป่วยใหม่ต่อปีเนี่ยประมาณ สองพัน ราย แล้วก็โรคมะเร็งที่พบได้บ่อยในเด็กส่วนมากมันจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว เราเจอว่าประมาณ เก้าร้อย คนเนี่ยสำหรับเด็กที่เกิด โรคใหม่ๆในมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นในในต่อปีเนี่ยค่ะซึ่งก็เป็นมะเร็งที่ค่อนข้างจะเยอะมากที่สุดในเด็กอยู่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันแม้ว่าเราจะมียาเคมีบำบัดที่ใช้ในการรักษา แต่ว่าเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษากับให้รักษาได้หายค่ะ มันก็มีวิธีการรักษาอื่นๆ เช่นปลูกถ่ายกระดูกหรือว่าได้รับยามุ่งเป้า ซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยยังขาดโอกาสอยู่ เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอหรือว่าต้องการความช่วยเหลือให้เขาเข้าถึงการรักษาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
การช่วยเหลือครั้งนี้จะไปที่ไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วเราจะมีการจัดตั้งศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยสำหรับการปลูกถ่ายไขกระดูกแล้วก็ stem cell therapy แต่ว่าทางโรงพยาบาลเด็กเรานะคะรับผู้ป่วยจากทั่วประเทศโดยเฉพาะสิทธิการรักษาที่เป็นสิทธิ์สามสิบบาทซึ่งเราไม่เคยปฏิเสธผู้ป่วยได้เลยหรือก็จะรับมาดูแลแล้วก็รับทั่วประเทศไม่ได้เฉพาะแค่ในกรุงเทพมหานครค่ะแค่เด็กไทยทุกคนก็มีสิทธิ์เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของเรา
สำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญต้องยังไงบ้าง
ก็สามารถจะบริจาคเข้ามาผ่านทางกองทุน ของ อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กได้นะครับเพื่อ จะเป็นทุนในการที่จะจัดสร้างศูนย์ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่คุณหมอละเต้กล่าวแล้วนะครับเราไม่เคยปฏิเสธผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงนะครับเป็นคนไทยก็สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีมาตรฐานและดีได้ในประเทศไทยครับ
อ่ะน้องกลัฟ ฝากเชิญชวน
โอเคครับผมก็ฝากถึงพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะครับผมใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมบริจาคกันได้เลยนะครับผมก็สามารถช่วยเข้ามาช่วยกันเติมเต็มความฝันน้องด้วยกันแล้วกันครับผมมาทำบุญร่วมกันแล้วกันครับ